สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ 17 นะครับ เดือน กุมภานะครับ 2567 นะครับ ผมก็พามาชมนะครับ วันนี้ก็ตู้ Vortex นะครับ ก็ตานี้ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้ตายังมีครบอยู่นะครับ ตอนนี้ตาหลุดเดี๋ยวผมติดให้นะครับติ๊กเกอร์นะครับ อันนี้จะเป็นของตู้ 18 นิ้วนะครับ ตู้ 18 นิ้วของ Vortex นะครับ เป็นตู้มาตินนะครับ หรือลูกเต๋านะครับ ก็จะเป็นของ Vortex นะครับนะครับตา Vortex นะครับ รุ่นนะครับWS18 นะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาทั้งหมดอยู่4ใบนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังนะครับ มีทั้งหมดอยู่4ใบนะครับ ตีตา Vortex เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ ข้างหลังก็ จะเป็นของ Vortex นะครับเนี่ย แล้วก็ W8 นะครับ กำลังวัตต์ก็ประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ นะครับ ไม่กินวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับว่า ใช้งานได้หลากหลายนะครับว่าจะเป็นโรงแรมนะครับ เป็นตู้โรงแรมนะครับ หรือเป็นงาน อีเวนต์ทั่วไปนะครับ สังสรรค์นะครับ เบสข้างละ2ได้นะครับ งานพูดงานดนตรีนะครับ ดนตรี3ชิ้นพวกซองพวกอะไรนะครับนี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ได้สไตล์เสียงใหญ่แล้ว ได้ความนุ่มนะครับ ตัวนี้ของ Vortex นะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้ ตู้แบนนะครับ ตู้แบนของบริษัท Vortex เลยเข้ามาทั้งหมดอยู่4ใบนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ดอกก็จะเป็นดอกของ Vortex เลยนะครับ ก็จะเป็น J18 นะครับ ของ J18 นะครับF4 นะครับ CF นะครับ อันนี้ก็พร้อมใช้งานก็จะตกอยู่ที่ใบละ 8,000 บาทนะครับ ใบละ 8,000 บาท คู่ละ 16,000 นะครับ คู่ละ 16,000 นะครับ ก็4ใบนี้ก็ประมาณ 32,000 บาทนะครับ ซื้อใหม่ก็ลองเช็คราคาได้เลยนะครับกีจัดนะครับ อันนี้ก็เอาแค่ใบละ 8,000 นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับคลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็ สามารถเอา มาแลกที่เทิร์นได้นะครับนี่ครับ งานโคตรสวยนะครับ ตีตา Vortex เรียบร้อยนะครับ ทั้ง4ใบนะครับ ตู้แท้นะครับ ตู้แท้ดอกแท้นะครับของ Vortex เลยนะครับ ไม่มีหมกนะครับ ตู้แท้เลยนะครับนี่ครับ สวยนะครับ สวยสวย นี่ครับตีตา Vortex นะครับ W นะครับ WS18 นะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับว่าจะเป็นงานดนตรีงานพูดเปิดเพลงเปิดฟังในบ้านเราได้นะครับ สบายนะครับ สี่ใบนี้ก็อยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางเช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับ ผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ ข้างบนก็จะมีเบ้านะครับ แล้วก็ บล็อกลูกยางนะครับ คือ turn ได้นะครับ turn แล้วตู้ไม่ขยับนะครับ อันนี้ก็ชื่อเฟซผมนะครับ อันนี้ก็เบอร์โทรผมนะครับ ก็โทรเข้ามาได้นะครับ ย้ำๆนิดนึงนะครับ บางทีติดสายก็ไม่ค่อยได้รับนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มาชมสินค้าแล้วก็มาฟังแนวเสียงได้นะครับ ที่อยู่ที่ร้านนรัญศักดิ์ปทุมธานีคลอง3คลองหลวงนะครับ จับพิกัดมาได้เลยนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับ ผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงครับ แนวน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับ เรื่องสไตล์น้ำเสียงนะครับ จะ คือขึ้นอยู่กับเราตัด cross นะครับ บางทีเราตัด cross ไม่เหมือนกันก็เสียงอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดหน่อยนะครับ เพราะลูกค้าตัด cross ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ใบละ 8,000 บาทนะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ power ดอกลำโพง ตู้ลำโพงนะครับ power cross EQ ก็มาแลกตีเทิร์นเป็นพวกตู้พวก Vortex ได้นะครับ ก็คุยกันได้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังแนวเสียงนะครับ นะครับ ลองฟังแนวเสียงกันดูนะครับว่า เป็นไงบ้างนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ ตู้ของ Vortex ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ W นะครับ 18 นิ้วนะครับของ Vortex เลยนะครับ ดังใหญ่นะครับ แล้วก็กระแทกนะครับ แล้วก็ สติกเกอร์นะครับ เรื่องสติกเกอร์นะครับ ผมติดให้นะครับ สติกเกอร์ผมไม่ได้ติดนะครับ ลองฟังแนวเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ ตู้ลูกเต๋าของVortex นะครับ อันนี้เปิดอยู่4ใบนะครับ นะครับ หน้าดอกแทบไม่เต้นนะครับ นะครับ ครับ นะครับต่อทุก4ใบนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ทั้ง4ใบนะครับ กำลัง power ก็แค่เม็ดเดียวนะครับเนี่ยครับ ดังแรงมากนะครับ ตู้นะครับ ไม่กินวัตต์นะครับ แล้วก็เรื่องน้ำเสียงเขาออกดีนะครับ ไม่ต้องเร่งเยอะนะครับ power นะครับ นิดเดียวนะครับ เรื่องน้ำเสียงนะครับ ไม่ต้องเร่งเยอะนะครับ ดอกไม่กินวัตต์แล้วก็ออกดีมากนะครับ ดอกไม่กินวัตต์นะครับ ใบละ 8,000 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผม โทรเข้ามาสอบถามได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
On fire, I want you shot in the dark now, reloaded. You're taking what is mine, but it's alright, feeling alive. Colors of the rainbow.
ครับ ครับ ดูหน้าตู้ตัวนี้นะครับเนี่ยไม่ได้เปิดนะครับนะ สั่นนะครับ กำลัง power แทบไม่ได้แรงนะครับเหลือๆนะครับ ครับดอกแทบไม่เต้นนะครับนะครับเต้นอยู่นะครับนี่ครับ นิดเดียวนะครับนี่เห็นไหม เต้นอยู่นะครับ สนใจนะครับตัวเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ 0837398945 นะครับตู้ Vortex นะครับWS นะครับ18นี่ครับสนใจตัวเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับตัวเข้ามาสอบถามได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม ใบละ 8,000 บาทนะครับตู้นะครับ W ของ Vortex ตู้แท้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม